เอาแล้วแอฟ ทักษอรเจอวางระเบิดเรื่องหัวใจแฟนๆแห่ถามยังไงไหนเล่าซิ แอฟ ทักษอรพักสุขเจริญถูกจับตาและถูกแซวเรื่องหัวใจอยู่ต่อเนื่องเรียกว่ามีประเด็นจิ้นกับหนุ่มๆหลายรายจนแฟนๆลุ้นว่าใครคือตัวจริงของแม่แอฟกันแน่ล่าสุดแอฟโพสต์ภาพสวยหวานกลางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแปะอีโมจิหัวใจแทนแคปชั่นแต่คุณพ่อลูกสามอย่างนักแสดงหนุ่มมิกบรมวุฒิ ดันเข้ามาคอมเมนต์แซวแถมวางระเบิดเบาๆว่าสวยสวยสวยออร่าเหมือนคนมีความรักคริคริงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆที่ผ่านมาเห็นคอมเมนต์ดังกล่าวต่างก็พากันเข้ามาถามกันใหญ่เช่นพ่อต้องรู้อะไรมาแน่ๆคริคิวางระเบิดอีกแล้วพ่อมิกคนนั้นคือคนใน ไอ จี ใช่ไหมหรือคนในใจแฮ่อุ้ยวางระเบิดแม่แอฟแล้วพ่อมิกพ่ออะพ่อพ่อต้องเล่านะพ่อเล่าให้ฟังหน่อยยังไงนะพ่อคนมีความรักมักจะสดใสที่สุด